สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ชุดวิดีโอทักษะการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสำหรับแรงงานกลุ่มเยาวชน เพื่อรองรับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก วิดีโอชุดนี้เป็นบทที่ 6 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ IoT Cloud ซึ่งเราจะเอา ESP8266 มาเขียนโปรแกรมผ่าน HTTP แล้วก็สั่งปิดเปิดไฟรวมทั้งให้เกิดไฟกระพริบนะครับ นอกจากนั้นยังเอามาทำเชื่อมต่อกับ Arduino Cloud Service ด้วยครับ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อศึกษาการใช้งาน IoT สั่งงานเครือข่าย Wi-Fi แล้วก็ Cloud ครับ แล้วก็เพื่อจะได้รู้จักเกี่ยวกับการสั่งงานผ่านทาง HTTP อย่างง่าย แล้วก็เรียนรู้การใช้บริการของ Arduino Cloud Service ครับ ก่อนอื่นเรามาดูนิยามของ IoT Cloud กันครับ IoT คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่เราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ทีนี้ Cloud ก็คือกลุ่มก้อนเมฆ ก้อนเมฆคืออะไร คือเป็นคำนิยามขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราจะเอาคอมพิวเตอร์ซึ่งเชื่อมต่อกันในเครือข่ายเน็ตเวิร์กขนาดใหญ่ ใช้ในการเชื่อมต่อกับ IoT โดยเอาข้อมูลจาก IoT เนี่ยเข้ามาประมวลผล แล้วก็ทำรายงานสรุปแล้วก็นำเสนอ โดยหลักการก็คือว่า แพลตฟอร์มนี้มีลักษณะคือIoT และอุปกรณ์เชื่อมต่อเนี่ยมีความแตกต่างกัน ทั้งหมดทำงานอยู่บนอินเทอร์เน็ตครับ เราทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้งาน เนื่องจากว่าอุปกรณ์ IoT เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็ก เช่น อุปกรณ์ Smart Watch อุปกรณ์เซ็นเซอร์ อุปกรณ์ล็อกเกอร์ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งมันเก็บข้อมูลเอาไว้ติดตั้งในพื้นที่ต่างๆ ในเขตพื้นที่การทำงานต่างๆ มันจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็อัปโหลด Data ขึ้นไปอัตโนมัตินะครับทำให้เกิดความสะดวกในการประมวลผลแล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์ แล้วก็ทำรายงานสรุปต่อไป ซึ่งลักษณะดังกล่าวทำให้สนับสนุนการทำงานในลักษณะที่เป็นเรียลไทม์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามหากประมวลผลในลักษณะเรียลไทม์ไม่ได้ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลแล้วมาประมวลผลภายหลังเรียกว่า batch process ได้ครับ ทางด้าน IoT Cloud มีส่วนประกอบทั้งหมด 5 ส่วนครับ ส่วนแรกคือ Data Generation เรามาดูกันนะครับ ตัว Data Generation คือข้อมูลที่เราส่งให้แก่ IoT เช่น อุปกรณ์ IoT ต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Watch เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อ เช่น อาจจะเป็นเครื่องซักผ้า หรือที่เห็นอย่างง่ายๆ คือ เช่น เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับ Cloud นะครับ รวมทั้งอุปกรณ์พวก wearable ต่างๆ ที่มนุษย์สวมใส่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ทางอุตสาหกรรม บางครั้งกล้องถ่ายกล้องวงจรปิดพวก CCTV ก็มีการเชื่อมต่อแล้วก็ดึง Data ขึ้นไปนะครับ เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเราเรียกว่า Data Generation นะ มันสามารถกำเนิดข้อมูลได้หลากหลายเลย ข้อมูลเหล่านี้ถูกเก็บขึ้นมา แล้วก็ถูกส่งขึ้นไปใน Cloud ครับ นอกจากจริงๆ คือไม่จำเป็นต้องใช้ Cloud ก็ได้ เราอาจจะเก็บแล้วก็ดึงเอามาใช้ส่วนตัวได้ แต่มันก็จะมีความที่ IoT มันมีหลายชิ้นใช่ไหม มันมีหลายชิ้นแล้วถ้าเกิดเราจะไปเก็บหรือดึงข้อมูลแต่ละตัวมา มันก็จะดึงได้ยาก ดังนั้นถ้าเกิดเราให้มันเชื่อมต่อ Cloud ปุ๊บ เราสามารถที่จะ collect ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เอามารวมกันที่จุดศูนย์กลาง แล้วก็ดึงได้ง่ายนะครับ รวมทั้งแพลตฟอร์มของ IoT ก็มีความหลากหลาย ในรูปนี้คือเรากล่าวถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่กำเนิดข้อมูลครับ ถัดมาคือกล่าวถึงเกี่ยวกับ Data Transmission คือลักษณะของการส่งข้อมูล การส่งข้อมูลมีช่องทางในการส่งได้หลากหลายช่องทางนะครับ อย่างเช่น ส่งผ่านทาง Wi-Fi ส่งผ่านทาง Bluetooth ส่งผ่านทาง LoRa ส่งผ่านทาง Mobile Network หรือ Cellular นะครับ ซึ่งเหล่านี้เป็นการส่งผ่านทาง Wireless Network โครงข่ายไร้สายทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตามช่องทางการส่งข้อมูลก็มีแบบอื่นอีกนะครับ เช่นในบทที่ผ่านมา I square C หรือ Serial Communication แต่ก็ไม่เกิดความสะดวกเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องเดินสายเคเบิล การส่งข้อมูลพวกนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับโปรโตคอล โปรโตคอลเป็นรูปแบบหนึ่งในการช่วยในการส่งข้อมูลทำให้เกิดการ handshake การตรวจสอบว่าข้อมูลนี้เกิด error แล้วก็ส่งซ้ำได้ มีโปรโตคอลหลายแบบครับ มี HTTP MQTT CoAP TCP/IP เหล่านี้เราสามารถเลือกนำมาใช้ได้ อย่างไรก็ตามมันมีโปรโตคอลบางตัวก็เขาก็จะมี service นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างระบบ ไม่ต้องสร้างเซิร์ฟเวอร์หรือ system ขึ้นมาเองทั้งหมด เราสามารถใช้บริการเหล่านี้เองได้ เป้าหมายนะครับที่เราทำมีโปรโตคอลแล้วก็ส่งผ่าน network เข้ามาเนี่ยเพื่อให้เกิดความการส่งที่มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยและก็มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเมื่อส่งผ่านทางเครือข่ายไร้สาย มันอาจจะเกิดทำให้ข้อมูลเกิดการรั่วไหลได้ ถัดมาคือ Cloud Platform ครับ Cloud Platform คือเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งซึ่งอยู่บน Cloud อาจจะเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อยู่บน Operating System OS ตัวไหนก็ได้ สร้างขึ้นมาเองหรือว่า เราอาจจะซื้อ ซอฟต์แวร์มาติดตั้ง แล้วก็ใช้ในเครื่องเราหรือพัฒนาขึ้นเองก็ได้ พูดง่ายๆ คือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ตรงกลาง คอย เชื่อมต่อระหว่าง IoT กับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ ซึ่งมันจะต้องคอยจัดการความแตกต่างระหว่าง แพลตฟอร์มของ IoT ระหว่างแพลตฟอร์มของอื่นๆที่มาเชื่อมต่อนะครับ ให้มันสามารถพูดคุย รับส่งข้อมูลแล้วก็จัดการข้อมูลได้ในตัวมัน ถัดมาเป็นกระบวนการจัดการข้อมูลครับ คือบน Cloud เนี่ยมันที่ดีมันก็จะต้องมีการจัดการข้อมูลก็คือการจัดเก็บข้อมูล การลบ การตรวจสอบหรือแก้ไขข้อมูล จากนั้นก็ต้องมีการนำข้อมูลมาประมวลผล จะเป็นประมวลผลรายงานแบบทางสถิติแบบง่าย หรือทำการ prediction เพื่อที่จะคาดการณ์ไปในอนาคต มีการทำการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับ อยู่ภายในการประมวลผลนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำงานอยู่บน Cloud ซึ่งอยู่บนซอฟต์แวร์หรือระบบที่เราสร้างขึ้น ทางด้านแอปพลิเคชันนะครับก็มันก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บน Cloud อีกเช่นกันนะครับ แต่เป็นซอฟต์แวร์ในมุมมองของการแสดงผลให้ผู้ใช้งานและ คือมันมีซอฟต์แวร์ใน Cloud อาจจะมีหลาย layer layer หนึ่งอาจจะเป็น layer ที่คอยจัดการข้อมูลเกี่ยวกับ IoT ที่ดึงขึ้นมา อีก layer หนึ่งเป็น layer ที่ใช้ในการ ประมวลผล แล้วก็อีก layer หนึ่งคือ layer บนสุดอาจจะเป็น layer view ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่คอยจัดการเกี่ยวกับการแสดงผล ซึ่งอาจจะแสดงผลเป็นเรียลไทม์ มีการแสดงกราฟ มีการแสดงข้อมูลต่างๆ ให้ผู้ใช้งานใช้งานโดยง่าย โดยผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรม แค่คลิกหรือดูรายงานสรุป หรือ setting ผลที่สิ่งที่ต้องการให้ได้รับและประมวลผล ระบบก็จะประมวลผลให้ ในส่วนทฤษฎีก็มีอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองแลบกันนะครับ ในแลบเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม พร้อมๆกับอธิบายโค้ดด้วย ซึ่งในบทนี้เราจะโฟกัสตรงแลบค่อนข้างจะมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแลบกันเลยครับ